สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ Channel ของผมนะครับ ก็เดินทางมาที่ 21 Subscriber แล้ว เย้ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ถึงเป้าหมายที่ผมตั้งไว้แล้วเนาะ ก็เป้าหมายต่อไปนะครับของผมก็คือ สักเดือนนี้ผมขอสัก 30 sub แล้วกันครับ ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครนะครับที่เข้ามาดูใหม่ครับผมกราบขอร้องนิดนึงครับ กด sub ให้ผมด้วยนะครับ กดตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาด คลิปใหม่ๆที่ผมอัพคลิปทุกคนจะได้ เข้ามาทันดูแล้วก็เม้นแรกกันเนาะ <laughs> ถึง จะไม่มีใครพิมพ์เม้นแรกให้ผมอยู่แล้ว แต่ก็ บอกไว้นะ โอเคครับสำหรับทุกคนนะครับที่กด sub อะไรกดไลค์ให้ผมแล้วครับ ถ้าพร้อมแล้วครับก็ไปชมคลิปกันได้เลยครับ
นายยิงปืนได้ปะ
ก็ต้องยิงได้สิครับ ผมเป็นทหารนะผมจะยิงไม่ได้
ได้ จัดไป ขอแบบขอหนึ่งซิงเกิลนี่
น้อยไปน้อยไป
ได้อะ
ต้องนี่
ต้องมีเอฟเฟกต์อะโอ้โห
บาซูก้า
เอฟ เค นายสุดยอดเลย
ดูธงด้วย
มีอีกไหมปืนมีอีกไหม
มีสองบอกแค่นี้แหละ มันหนัก ไม่เอามาเยอะมันหนัก
มีสอง มันหนัก
ใช่ มันหนัก
เยอะมันหนักจ้ะ แล้วมีมีดดาบปะ
อะไรนะ
มีปะมีมีดดาบติดหมาวะ มีดาบ
ไม่ใช้อะผมใช้แค่ปืน ผมไม่ใช้มีดอะ มันไม่จำเป็นนะ
แค่บาซูแค่บาซูก้าอย่างเดียวก็หนักนะ
ใช่ บาซูก้าอย่างเดียวก็เพียงพอแล้ว
ดีเพื่อนสวัสดี โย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 
จะได้ดู
นายจะยิงใครอ่ะ
เรากำลังหลบทหารอังกฤษ
นายยิงเราทำไมอ่ะ
ใครยิงนาย เราไม่ได้ยิงนายเลยนะ
นายเอาปืนจ่อเราทำไมอ่ะ
พอดีเราไม่ได้กินอะไรมา3 วันแล้วล่ะพอดีเราหิวข้าวนะ
คือนายหิวใช่ไหม
ใช่
นี่
โอ้มีกบด้วยพอดีเลย
ถ้านายหิวมากแล้วก็
ใช่หิวมากเลย
<laughs> นายเจอท่านผู้นี้แล้วนายจะนิ่ง
โอ้แดม เอ้า what what do you mean ไหมนี่
นี่นาย
ท่าน
กล้าถือ
มาจากวัดไหน
ปืนหัดหาพระเหรอเนี่ย
อ๋อดูธงด้วยครับท่าน
นายจะบ้าเกินไปแล้วนะ
ท่านดูธงด้วยครับ ท่านเห็นธงไหมฮะ
เราเป็นพระนะ
แต่ท่านเห็นธงไหมครับ
ไม่เห็นครับ ไม่เห็น
โอ้แย่จัง
สวัสดีครับ ผมน่ารักไหมฮะ
น่ารักครับอันนี้ผมร้องเพลงนะพวกคุณจะอยู่ได้
อ่าฮะ
ถ้าผมร้องเพลงอย่าว่ากันนะเพราะว่าผม
เสียงคุณก็ ดูดีอยู่นะเนี่ย หน้าไม่เพี้ยนหรอก เพี้ยนครับทำไมนายคิดอย่างนั้น นายต้องมั่นใจในเสียงตัวเองดิเพื่อนนายถึงจะร้องออกมา เฮ้ย เจ้าทหารเมื่อกี้นี่นา ที่จะจับข้าไปกิน
โอ้ ใช่โอ้ ตัว
จิ้งจกครับผมเป็นจิ้งจก
จับย่างกินเลยจับย่างกินเลยจับย่างกินเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ การผสมผสานแบบนี้
จิ้งจกย่าง
อ่า ผมขอเรียกคุณว่า
มันฉลาม
เป็น
มันฉลามจก
จิ้งหลาม
จิ้งจก
จิ้งหลาม
ฉลามจกจิ้งหลาม
ผมเรียกคุณว่าจิ้งหลามแล้วกัน
จิ้งจกจิ้งจกแต่งคอสเพลย์ชุดฉลาม
สวัสดีเพื่อนสวัสดีสวัสดี
จิ้งหลามอ๋อ
สวัสดีเพื่อนสวัสดี
จิ้งหลามตัวนี้ขี่ไม่ได้โอ้แย่จัง
จิ้งจก
เจ้าตัวเล็ก
จิ้งหลาม
มานั่งฟังเพลงไหมเจ้าตัวเล็ก
ภาพลวงตานี่เอง เออ นี่ไง
อืม ได้ยังฮะ
ดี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 
อ่านั่นไงได้แล้ว
รับแล้วรับแล้ว
ไม่นอนกันเหรอฮะ
เออเป็นแสงแบบ ปิ้วปิ้ว อ๋อคุณเปิด safety หรือเปล่าอ่ะนี่คุณลองเลยนะเคย
เฮ้ยนั่งบนหลังแมว
สวัสดีฮะ
แมวนั่งบนหลังแมว
อืม ไม่นะอย่าเอาไข่เธอมาโดนตัวฉันไม่นะ
เอ๊ะ
ไปดูกระจกหน่อยไป
<laughs>
สวัสดีครับมีใครพอจะรู้ทาง
โอ้
ไปสงครามโลกครั้งที่สองไหมฮะ
โอ้โอ้ ประวัติศาสตร์ผมเกรดศูนย์นะครับ
อะอะไรนะ
ประวัติศาสตร์ผมไม่ได้เลยผมจำไม่ได้เลยว่า ภาพโลกหนึ่งที่สองเป็นยังไง
โอ้แย่
ผมจำได้ ลุงตู่เป็นคนดีมาก
เอ๊ะ
โอ้ นั่นแหละ คือประวัติศาสตร์ที่บิดเบือน
นั่นแหละประวัติศาสตร์
<laughs>
ผมต้องกำจัดคุณเดี๋ยวนี้แล้วแหละ
เอามันไปประหาร
เฮ้ย
คุณเห็นนี่ไหม
เฮ้ย
เนี่ย
โอ้โห เต็มเต็ม
บาซูก้า
โอ้ คุณปักธงตรงนี้
แล้วผมก็มาโผล่ที่เนี่ย ใช่กลางอาณาเขตครับเพื่อความปลอดภัยของ
อ๋อ
เผื่อศัตรูมาเขาจะได้มาบุกผม
โอ้ เฮ้ยเอ้ย แล้วคุณเจซ่าเจอสาวบ้างไหมครับคืนนี้
สาวอะไรครับ
สาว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 แบบ น่ารัก
อ่า โอเค ร้อยละ10%นะครับตรงไหนมีสาวตรงนั้นจะมีผู้ชายเอ้ยผู้ชายล้อมรอบครับ และผมก็ไม่รู้ว่าใคร
โอ้โห
คืออะไร <chuckles>
โอ้โห ผมมาตามหาสาวในVRChatผมหายากมาก
นั่นแหละครับ
หายากเหมือนกับงมเข็มในมหาสมุทรเลย
หาง่ายครับคุณดูดีๆครับตรงไหนที่คนเยอะๆครับตรงนั้นมีสาว
เออจริงแต่เอาพูดผิดจริงๆมันก็มีเกือบทุกเวอร์นะแต่ว่าแบบ แม่งจะมีคนอยู่แล้วอะ
นะ
คุณมาช้าเองอะ
ไม่มาช้าเขา
อยากต่อยพวกแม่งวะเขากำหมัดเลย กราฟเลสครับ Discord สีฟ้าหรือสีม่วงครับ
อะไรเนาะ
<chuckles>
Discord สีฟ้าหรือสีม่วงครับ
ถ้าถามอะไร Discord สีฟ้าหรือสีม่วงก็มีอยู่แค่ขาวกับด
โอ้ ดูเหมือนว่าเราจะเข้าใจผิดนะ มันมีขาว
จำผิดอาจจะเป็นสีขาวดำ
ใช่
ำอ๋อ ก็มีแค่สองธีม Discord ก็มีอยู่แค่สองธีมขาวกับดำ
ๆแย่จัง คุณเอาสีม่วง
โอ
อ่าฮะ
มาจากไหน
เคครับ
หรือไม่ก็โหลดไอ้ธีมมาก็ได้
คุณ <chuckles>
ก็โหลดไปได้ Discord ก็ได้สีอื่นก็ได้
อ๋อเปลี่ยนได้ใช่เปล่า
เปล่ามีแล้วมีอยู่แล้ว
คุณเป็นคน ต่างชาติไหมครับ
ใช่ครับ ใช่แล้ว
โอ้โห โอ้ฟังสำเนียง คุณมาจาก ประเทศไหนนี่อ่ะ
อเมริกา
โอ้โห อเมริกา ดีเลยผมก็อยากไปต่างประเทศ
ใช่แล้ว
จริงไหมครับอเมริกากับไทยอันไหนจริงกว่ากันครับ
ใช่ หมายถึง
คุณน่าจะรู้อยู่นะ
ก็ดีทั้งสองประเทศ
คุณไม่น่าถามนะคุณน่าจะ
แต่
เอาดีทั้งสองผมว่าประเทศไทยไม่ดีเลยนะ
เออก็มีไอ้ตู่ กับไอโอ
ฮะ
โอ้รู้สึกว่าแย่มาก
แต่อเมริกามีไบเดนไอ้ไบเดนมันเอ๋อมาก
เอาเหรอ
ช่วงนี้ก็ไม่เคยอยากไปอยู่มีแต่คนเออเออ
เขาบอกว่าไบเดนแก้ปัญหาได้ดีจริงไหม
ไม่ ตอนนี้อเมริกามันจนมาก
เอา
แล้วคนก่อนหน้านั้นล่ะ
แล้วก็ดีอยู่นะก็
โอ้คนไหนดีกว่ากัน
ดีนะ แล้วว่าทรัมป์ดีกว่า
คน
โดนัลด์ทรัมป์
ผมสีม่วงๆอะเอ๊ยผมสีทอง
อืมใช่ ดีกว่าตั้งเยอะ
โอ้
แล้วทำไมเขาถึงชนะเสียงฮะ
อะไรนะ
แล้วทำไมเขาถึงชนะฮะ ชนะการเลือกอะ
ไม่รู้บางคนมันชอบไบเดนมากกว่า ไม่ไอ้ไบเดนมันไปพูดอะไรก็ไม่รู้ให้คนให้มันได้
อืม เออแล้วมันแต่มันสูสีนะมันครึ่งต่อครึ่งอะ
อา
มันแบบ
มันไม่ครึ่งต่อครึ่งมันมีไอ้คนที่
ค่อน
มีคนที่ไม่โหวตมากกว่าคนที่โหวตถูกไหม
ๆอ๋อมีคนไม่โหวต
มีหลายคนที่แบบไม่เลือกสักคนเลยเยอะมาก
ไม่โหวตเหรอ
อ๋อไม่รู้จะเลือกใครดี
อืม แต่พอ เออพอไม่โหวตมันก็จะแบบ เสียงไปคะแนนก็หายอะเนาะ
แล้วเห็นไบเดนเป็นคนบ้ามากกว่า ที่มันไปนี่กับไอ้อัฟกานิสถาน ยูเอ็นก็ไปประกาศทำไมก็ไม่รู้
อ๋อ
อ๋อที่เขาปลดระวางอะไรสักอย่างแล้วก็เกิดการ
นั่นแหละ
ใช่ใช่อันนั้นแหละ
ตาลิบันกันนะนะ
เออ โง่มาก
เอาดีแมวตา ตาที่รู้เลยนะไม่ได้นอนอะ
นี่ไง สิ่งที่คุณถามหา
ตาแข็งเชียว
อยู่ตรงหน้าคุณแล้ว
<gasps> จริงเหรอ
อาๆๆก่อนทุกคนจะปิดคลิปนะครับผมแค่ อยากจะมาขอบคุณทุกคนนะครับที่ ช่วยกัน กด sub ให้ผมนะครับจนผมมาถึง21 sub แล้วตอนนี้ เย้ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ช่วยกด sub ครับตอนนี้ sub ผมก็ถึงเป้าหมายที่ผมตั้งไว้ครับเดือนที่แล้วนะ เดือนนี้ผมขอสัก30 sub แล้วกันครับ ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามากด sub นะครับขอบคุณอย่างยิ่งเลย ก็รบกวนเวลาทุกคนแค่นี้เนาะ สำหรับวันนี้ก็ใครครับเข้ามาดูใหม่ครับก็รบกวนช่วยกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อๆไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ